สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ Ping Jiratchaya อีกแล้วนะคะ วันนี้ปิงจะมาอัปเดตบอนสีของที่บ้านเรานะคะ ที่เราเอาปลูกลงดินนะคะ เพื่อนๆ บอนสีที่เรามีก็จะมีสีอุสานกกระทานะคะเจ้ากรุงไกเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ช้างเผือกใบบัวนะคะ แล้วก็ สาวน้อยปะแป้งนะคะฮกหลงนะคะ เพื่อนๆ บอนสีแดงวัวด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เอาลงดินตั้งแต่หลังน้ำท่วมเดือนตุลานะคะ ตอนนี้ก็เดือนธันวาคมนะคะ เข้าหน้าหนาวแล้วแต่ว่าบอนสีของที่บ้านเราก็ไม่ยุบตัวนะคะ เพื่อนๆ จะมีอยู่ฮกหลงกระถางเดียวนะคะ ที่เราไม่ได้เอาลงดินกับเพื่อนๆเขานะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีอุสานะคะ แล้วก็มีนกกระทาด้วยนะคะ เพื่อนๆ บอนสีบางคนบอกว่าหน้าหนาวจะยุบหัวแต่ของเราก็ไม่ยุบนะคะ เพราะว่าเรารดน้ำทุกวันตอนเช้าแล้วก็เราเอาลงดินด้วยนะคะ บอนสีค่อนข้างจะชอบแดดนะคะ เพื่อนๆ เราเอาลงดินตอนนี้ ก็งามทุกกอเลยนะคะ แตกยอดแตกกอนะคะ ดีกว่าตอนอยู่ในกระถางนะคะ ที่เราอยู่ในกระถางหล่อน้ำก็งามนะคะ แต่ว่าก้านเขาจะไม่แข็งแรงเหมือนเอาลงดินนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเอาลงดินแล้วก้านใหญ่มากๆเลยค่ะ รากเขาก็จะหากินได้ไกลนะคะ ต้นเขาก็จะแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครมีบอนสีบานๆเยอะๆก็เอามาลงดินก็ สวยนะคะ เพิ่มสีสันให้สวนของเราได้นะคะ บอนสีพวกนี้ค่อนข้างจะทนมากๆเลยค่ะ ปุ๋ยยาแทบไม่ต้องใส่เลยนะคะ ระวังอย่างเดียวคือหนอนกินใบนะคะ หนอนผีเสื้อกลางคืนชิเมโจไลท์ตัวเขียวๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะน้องตรงนี้ก็โดนหนอนกินไปหลายใบนะคะ บอนสีพวกนี้ก็ปลูกง่ายๆนะคะ ไม่ต้องดูแลเอาใจใส่อะไรมากนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้ราคาบอนสีก็ไม่ได้แรงมากนะคะ นอกจากเป็นบอน ใหม่ๆที่เขาพัฒนาขึ้นมานะคะ พวกนี้ก็ถูกแล้วนะคะ หาซื้อมาจัดสวนเพิ่มสีสันลงดินในสวนให้เรา สวยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเดี๋ยวน้องงามกว่านี้เราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ